มันตลกดีกว่าเมื่อกี้นี่
<laughs> ตา ทำอะไรเนี่ยตา ทำไม
ปอกบักพร้าว
ปอกมะพร้าวให้ยัง
ปอกบักพร้าวให้ลูกหลานห่อหมก
ห่อหมกอีหยัง
ห่อหมกใบตอง
ปาดมะพร้าวลูกใหญ่เนาะ
อืม
คือจิมันแท้
อืม
<laughs>
มันตัว
มันจังใดบ่แม่นสับปะหลัง
มันตัวมันจะแซ่บ
ห่อใส่หยังนี่ห่อใส่หยัง
ก็ยังว่าห่อใส่ใบตอง
ดีเออ ถูกต้องครับ
อืม
โอ้
ห่อหมกหน่อไม้
จะพาจากหน่วยนี่
โอ้ยพาหน่วยเดี๋ยวนี้ก็เครื่องมือแล้ว
นี่พาแล้วก็ขูดพร้อมเนี่ย
พาแล้วก็ยี่ขูดพร้อมตัว
เออแล้วก็คั่นกะทิให้พร้อมเด้อ
เด็กเลยพอ
ขันบ่ ขันบ่ขูดอีใส่ถึงหน่วยมันก็คือสิกินยาก
เดี๋ยวพาแล้วก็คั่นกะทิให้น้ำเด้อ
บ่แม่นมันเน่าพร้อม
บ่เน่าดอก
เน่ากินไปเถอะมันแซ่บดี
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ อ้าวพาเข้าไป
เน่าตัวมันจังแซ่บ
มันเน่ามั้งเนี่ย
เอามันก็หอมดีลองพาดูมันเน่าก็
เออมันเน่าบ่ไหนดู ข้าวนี่
มันบ่เน่าดอก
เน่า
เน่าก็ล้างเอาตู้น้ำมัน
เออ วันนี้จะได้กินห่อหมกหน่อไม้เพื่อนๆเอ้ย
จะได้กินไว้บ่นอ
จะได้กินจากโมงนี่จะได้กินนี่ปันนี้เพิ่งได้พามะพร้าวนี่
สองทุ่มสามทุ่ม
ค่ำแหละ
ทำให้โมเขานอนหลับก่อนตัว
เอ้ ยเนาะให้เขานอนรับหมดก่อนติจังห่อ
ให้เขานอนหลับหมดก่อน
สิครับ
ชาวบ้านเขานอนหลับหมดก่อนกัน
ว้าย ตายตายตาย
สิคันแดงหมูกินเนาะ
เอออ๋อ ไม่อยากแบ่งให้กินเนาะ
อืม
ยังไม่ให้กินให้เขานอนหลับ
ไหนล่ะ
เขานอนหลับเขาก็
หมดก่อน
เอ้ยเจ้าของหน่อไม้นี่นั่งต้องมองอยู่พุ่น
กินเขา
ของมาใหม่
<laughs> หามาแต่ใส่เนาะยายเอ้ยหน่อไม้นี่
พูดแล้วมาในป่าพูดแล้ว
ตี
จ้า
โอ้นี่เอามาฝากตาเตะ
เอามาพักตา
เอ
ตาก็อยากกิน
อขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณจ้า
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
มืออื่นมืออื่นมืออื่นจะไป หาเห็ดต่อป่ะ
ตี
เออ
มันออกแล้วบ่เฮ็ดไหม
อุ้ยหลายพูดตับพูด
ตี
เข้าคนน่ะ
โคงอีเม่งพุ่นนะ
โคโคกอีเม้งพูดแล้วพูด
ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณนี่เปลี่ยนใหม่เลยบ่น้อเปลี่ยน
เออ
<laughs>
เป็นเงินได้บ่น้อ
โอ้
เออ
ย เปลี่ยนได้อยู่
ได้อยู่
โอ้ยวันนี้แสบๆเนาะเพื่อนๆเอ้ยได้กินห่อหมกหน่อไม้แท้
แซ่บแซ่บแซ่บ มากินน้ำกันเด้
เออแต่เวลาโอ้ยกว่าจะห่อเสร็จนี่เด้อ
อ
ยานางมีบ่นี่ยานางมีบ่
โอ้ยยังมาทานหาเลยยานางนี่จะไปหายานางก่อน
เอ้ย หายานางมาพร้อมเด้อ
เออ
ใส่เอาหมูสามชั้นใส่น้ำเด้อมันจังสิแซ่บยาย
ใส่เป็นตัวเลยเนาะ
เออจุงหมูมาโลดเนาะ <laughs>
<laughs> เอาใส่จากตัวหนึ่งแล้วมันจังมันดี
เออ
ปาติโท ไปเอาหมูสามชั้นเพิ่นว่าเดินไปตลาดเขาขายอยู่ตรงโต๊ะก็มีบ่ต้องเดินขึ้นไปซื้อฮอดสามชั้นดอก
อ่า นี่เอาสั้นล่างก็มีเนาะ
เออ
หมูสามชั้น
ชั้นล่างเอา เอาชั้นล่างแล้วเอาชั้นบนมาล่ะ
โอ้ซื้อเขาขายอยู่ชั้นล่างเนาะเขาไม่ได้
ชั้นล่างไหม
เขาไม่ได้ขายชั้นสามดอกหมู อ่า
โอ้ย
หนึ่ง
รีบพารีบพา รีบผ่าตาอย่าชักช้าจะได้เอาไปขูด
จะได้กิน
เออจะได้กินขูดแล้วก็กั้นคั่นกะทิให้พร้อมแล้วก็ไปตัดใบตองมาเด้อเดี๋ยว
กำลังเงียบกำลังเงียบเงียบคนเนาะ
เออเดี๋ยวจะห่อให้กินห่อแล้วก็
หนึ่งให้พร้อมแต่
นึ่งให้พร้อมเด้อ
หนึ่งพร้อมกินพร้อม
อืม ทุกอย่างทุกอยู่ในคนเดียวแหละ เฮ็ดให้กินแน่เถอะเห็นว่าก็ได้ จะให้แต่ยายเฮ็ดเอ้ย ตาเป็นพ่อบ้านก็เฮ็ดให้ยายกินให้เถอะ เห็นว่าก็ได้เนาะ
ให้แต่เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นว่าให้หน่วยเดียวค่ะกูทอดให้กินเอามึงว่างก็เฮ็ดไปตัว
เออ อืม <laughs>
ไปว่างก็เฮ็ดไปตัวมึงบ่กินนี้มึงบ่ต้องกินมึงก็บ่ต้องทอดบ่ต้องต้มก็ว่า
เออ เออ เออเนาะ
<laughs>
ทำได้ก็ว่า
โอ้ย ปาดกะโหลกใหญ่แท้ หน่วยจักบาทเนาะมะพร้าวนี่
เอา ไม่ไม่ก็ตรง
อือหือ เออ แซ่บๆเด้อตาเด้อ ขูดแล้วแล้วก็ไปตัดใบตองมาเอามาตากแดดไว้นี่กำลังแดดเด้อเดี๋ยวมันจะบ่เหี่ยว ใบ
ที่ประทานกิน
เออ คันใบตองบ่เหี่ยวนี่ห่อก็บ่ได้เนาะ ต้อง
บ่ได้แหละมันก็แตกปับปับปับ
ตากไว้
มีใบไอ้นั่นแหมห่อแต่ก่อนก็โบราณเพิ่นห่อ
ใบยอใบยอใบยอ
ไปยอไปยอ
เฮ้อ
ก่อนเนาะ
ก็มี
ไอ้ใบนั่นนะใบต้นสมกก
อืม โอ้ยบ่เอาดอก
เห็นบ่
เดี๋ยวนี้หายาก
นี่
อืมบ่มี
ไปตัดใบยอมาใบยออ่อนเด้อเอามาห่อเอามาห่อง
ห่อแล้วกินทั้งใบโอ้ยยังแซ่บเลยนะ
เออ ว้ายได้กินหมกหน่อไม้แล้วเหรอวันนี้
ดูน้ำก่อน
เฮ็ดหมกหน่อไม้รีบพาเด้อรีบพาเด้อ อย่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวค่ำแล้ว
ไปช่วยแอร์กับเบียดตรงเรา
อ่าพา อ้าว พาเด้อโอ้เบิ่งบ่หนาบ่เบิ่งบ่ เออ เออ หนาบ่มะพร้าวนี่ อืม อ่า
มันบ่เน่าบ่
ไหน ไหนเบิ่งดู หนาบ่มะพร้าว
หนาไหม อืม
เอาเอาปาดมีเจ้าดิ
บ่
ไหนเบิ่งดูหนาบ่
มีแต่นายหลวง <laughs> บอกลบทิ้งให้เลย
โอ้ หนาอยู่ตัวนี้เนาะ
อืม
เออ ไปไปขูดเด้อ ไปขูดไปขูด
อืม